ดูดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีตุล ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน การงาน ก้าวหน้ามั่นคง ปัญหาต่างๆ ถึงเวลาคลี่คลาย จะได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำ หรือต้องไปช่วยงานคนอื่น มีข่าวดีเรื่องเอกสารสัญญา การเจรจาสำเร็จดี ระวังขัดแย้งกับคนใกล้ชิด แต่ยังโชคดีมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน การเงิน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง รายรับเข้ามาหลากหลายช่องทาง ยืนหนึ่งเรื่องโชคลาภ ความรัก คบใครตอนนี้ให้ดูใจกันไปก่อน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ คนที่มีคู่แล้ว ระวังการหึงหวงเรื่องบุคคลที่สาม สุขภาพ ระวังเรื่องเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ และเรื่องอารมณ์ขึ้นลงของสมาชิกในครอบครัว ทิศมงคล ทิศตะวันออก ทิศเหนือ เลขมงคล หนึ่ง สี่ ห้า แปด ทำบุญเสริมดวง ถวายผ้าไตร บริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม